สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะจะมาพูดถึงการไปเก็บผลไม้ป่านะคะ ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ซึ่งผลไม้ที่เราไปเก็บกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม ชนิดนะคะ เจนจะมาเริ่มต้นผลไม้ชนิดแรกเลยนะคะ ที่เมื่อเวลาที่เราไปถึงแล้วนะคะ เราจะต้องเก็บอะไรก่อนนะคะ ก็คือยุคต้นนะคะ ยุคต้นนะคะ จะเป็นลูกสีเหลืองๆนะคะ ที่เราจะต้องเก็บก่อนนะคะ ก่อนที่บลูเบอร์รี่นะคะ จะสุกเต็มที่นะคะ ก็ต้องเก็บยุคต้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยบลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่นะคะ ก็จะมีผลสีม่วงนะคะ ชนิดที่สามนะคะ ก็คือลิงงอนนะคะ ลิงงอนนั่นเอง หรือเรียกว่าแครนเบอร์รี่นะคะ คนไทยเรียกลูกแดงนะ ซึ่งก็เอามาทำแยมเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดก็มีอยู่สามชนิดนี้นะคะ ที่คนไทยเราไปเก็บกันนะคะส่วนเบอร์รี่นะคะจะขึ้นนะคะในแถบภาคเหนือนะคะ คาบเกี่ยวเขตซับอาร์กติกนะคะของยุโรปนะคะ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ จนถึงต้นเดือนตุลาคมของทุกปีเลยนะคะ ซึ่งจะมีผลไม้ป่าตระกูลเบอร์รี่นะคะ ออกผลตามธรรมชาตินะคะ ในป่าเลยนะคะ เดิมคนท้องถิ่นจะเก็บมาแช่แข็งไว้นะคะ เพื่อที่จะกินสดๆนะคะ ได้ทั้งปีแล้วก็เก็บไว้ทำแยมนะคะต่อมานะคะก็มีการนำมาผลิตนะคะ เป็นยาบำรุงสายตา วิตามิน และเครื่องสำอางในเชิงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ความต้องการบลูเบอร์รี่ในตลาดโลกจึงเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้มีการพัฒนาฟาร์มเบอร์รี่ขึ้นมานะคะ แต่เบอร์รี่จากฟาร์มแม้ลูกจะใหญ่กว่านะคะ แต่รสชาติก็สู้เบอร์รี่ป่าไม่ได้ จึงมีความคิดที่จะนำแรงงานต่างชาติเข้าไปเก็บเบอร์รี่ป่านะคะทุกคนดังนั้นนะคะจึงเกิดมีแรงงานคนไทยเรานี่แหละค่ะ เข้าไปเก็บผลไม้ป่าหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีที่สวีเดนนะคะ แล้วก็ประเทศฟินแลนด์นะคะ สองประเทศนี้ทุกปีนะคะ จะมีแรงงานไทยนะคะ เดินทางเข้าไปเก็บกันในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ หรือว่าบางบริษัทนะคะ เขาก็จะเดินทางประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท มาพูดถึงลักษณะการทำงานนะคะ ลักษณะของการเก็บผลไม้ป่านะคะต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กนะคะ ซึ่งก็จะขึ้นแบบเป็นพุ่มๆนะคะ มีผลเล็กนะคะ แล้วก็มักขึ้นในธรรมชาติตามป่าตามธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็ตามพื้นที่ลาดชันนะคะ ที่มีอุณหภูมิต่ำ การเก็บผลเบอร์รี่นะคะ คนงานต้องระวังนะคะ ไม่ให้ช้ำด้วยนะต้องใส่บูทนะคะ แล้วก็ใส่หมวกที่มีตาข่ายคลุมนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ก็เพื่อกันยุงนั่นเองนะคะ พอจะบอกว่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ในป่านี่คือจะบอกว่ายุงตัวใหญ่มากนะคะ ยุงตัวใหญ่มาก แล้วก็กัดเจ็บมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มากันทีละตัวสองตัวเหมือนที่ไทยนะคะ ทุกคน อันนี้คือมากันเป็นฝูงเลยนะคะ ซึ่งน่ากลัวมากๆ เจนรู้สึกว่าในป่าเนี่ยจะมีสัตว์เยอะมากนะคะ มีนก นกฮูก มีพวกแมลง ยุงอะไรพวกนี้ กระรอกอะไรพวกนี้ค่ะ คือกระต่ายอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ทุกอย่างนะคะจะตัวใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่กว่าที่ไทยครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เท่าตัวเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องเตรียมยากันยุงไปด้วยนะคะ เตรียมยากันยุง แล้วก็อาจจะมียาเป็นยาประจำ อ่า คนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็ต้องเตรียมไปด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีใบรับรองนะคะ จากแพทย์ด้วยนะคะ ว่าเออเรามีโรคประจำตัวเราต้องทานยาตัวนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเจนไม่แน่ใจว่ายา อ่า เขาอาจจะมีห้ามนะคะ ห้าม ห้ามนำยาไปด้วยนะ แต่ว่าตอนนั้นคือเจนก็ได้เอายาแก้ปวดไปด้วยนะ เป็นพวกยาพาราอะไรพวกนี้ค่ะ เตรียมไปด้วยนะคะ คนงานส่วนใหญ่นะคะ ก็จะรวมกลุ่มกันนะคะ รวมกลุ่มกันตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ที่จับกลุ่มกันนะคะ เพราะว่าเมื่อไปถึง finland แล้วเนี่ย ก็จะร่วมกันนะคะ เช่ารถนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บผลไม้เบอร์รี่กันนะคะ เป็นกลุ่มๆนะ แต่ถ้าใครนะคะที่ไม่มีกลุ่มนะคะ ไม่มีเพื่อนก็ไปจับกลุ่มกันที่นั่นได้เลยนะคะ อ่า หรือว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะจับกลุ่มกันตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปอย่างเช่น อ่า ไปทำดำเนินเอกสารต่างๆนะคะ เราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางนะคะ เราก็ต้องมีรวมกลุ่มนัดรวมตัวกันเพื่อที่จะปรึกษาคุยงานกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานนะคะ ก็จะต้องมี เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็น อ่า หัวหน้าที่ควบคุมคนงานนะคะ ที่จะไปเก็บผลไม้นะคะ มาให้ข้อมูลต่างๆนะคะ แก่ทุกคนนะคะ ก่อนเดินทางอยู่แล้วเนาะ ทุกคนนะคะอาจจะไม่ทราบเรื่อง เรื่องการ อ่า เช่ารถนะคะ จริงๆบริษัทนะคะ เขาก็จะต้องบอกเราก่อนนะคะว่าเรานะคะจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีค่าเช่าบ้านนะคะ แล้วก็ค่าเช่ารถนะคะ ค่าน้ำมันนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายเองนะคะ ทุกคน บางบริษัทนะคะ เขาก็จะมีน้ำมันให้เรานะคะ วันละ อ่า กี่ลิตรอะไรก็ว่าไปนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทเนาะ แต่ว่ารถเนี่ยนะคะ เราจะต้องเช่ากันเองนะคะ ส่วนที่พักนะคะ ที่บริษัทนะคะ เขาก็จะจัดหาให้ แต่ว่าเราก็จะต้องจ่ายค่าเช่าเองนะคะทุกคน คนงานนะคะ ต้องเดินทางเก็บเบอร์รี่นะคะ ระยะทางไกลมากๆนะคะ เป็นการทำงานสภาพแวดล้อมที่หนาวนะคะ แล้วก็ ทำงานหนัก แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยนะคะ บางวันนะคะ อาจจะต้องขับรถไปหาแหล่งเบอร์รี่นะ ซึ่งไกลเป็นหลายร้อยกิโลเลยนะคะทุกคน ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนนะคะ เป็นช่วงเก็บคาวเบอร์รี่นะคะ ซึ่งที่เจนเรียกว่ายุคตอนนะคะ ซึ่งเจนไม่แน่ใจว่าทำไมก็จะมีบางกลุ่มนะคะ เขาก็จะเรียกว่าคาวเบอร์รี่นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ คนงานนะคะก็จะเรียกกันง่ายๆนะคะว่าหมากเหลืองเนาะ
ห้าพันหกร้อย
เบอร์รี่ชนิดนี้นะคะ มีจำนวนไม่มากนะคะ ขึ้นน้อยมากนะคะ แล้วก็ต้องใช้มือในการเก็บทีละลูกนะคะ ไม่ได้แบบใช้คาดเหมือนที่เราเก็บลูกลูกแดงหรือว่าบลูเบอร์รี่กันนะ ก็จะมีราคาสูงถึง แปด ยูโรถึง สิบ ยูโรต่อกิโลกรัมนะ คนงานต้องรีบออกไปจากแคมป์นะคะ ตั้งแต่ตีสองเลยนะคะ แล้วก็กลับมาราวๆห้าทุ่มนะ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ ถึงกลางเดือนกันยายนนะคะ เป็นช่วงเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ หมากดำนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะเรียกหมากดำกันนะคะ คนงานก็จะเก็บได้มากนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดสี่ ยูโรต่อกิโลกรัมเลยนะคะ โดยคนงานจะออกจากแคมป์ตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ แล้วก็กลับมาราวๆประมาณ สี่ห้าทุ่มนะคะ เรานะคะจะต้องขับรถออกไปทำงานนะคะ ออกไปหาผลไม้เบอร์รี่เนี่ยเป็นหลายร้อยกิโลนะคะ ต่อวันนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องกลับมาอีกหลายร้อยกิโลเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ต้องเรียกได้ว่าตื่นเช้าแล้วก็นอนดึกกันมากๆเลยนะคะ พักผ่อนน้อยมาก
มีลงวัดนั่งหนาเด้อ
พอถึงต้นเดือนตุลาคมนะคะ อากาศเริ่มหนาวมากนะคะ ก็จะเริ่มมีหิมะนะคะ ผลไม้ป่าก็ไม่ค่อยมีให้เก็บแล้วนะคะ ช่วงนั้นคนงานก็จึงเริ่มทยอยเดินทางกลับประเทศไทยกันนะคะ ส่วนที่เราเก็บผลไม้มาแล้วนะคะ เมื่อเดินทางมาถึงแคมป์นะคะ คนงานก็จะนำลูกเบอร์รี่นะคะ ที่เราเก็บมานำมาชั่งน้ำหนัก มีรถของบริษัทแล้วก็พนักงานนะคะ มาชั่งน้ำหนักของผลไม้นะคะ ซึ่งก็จะมีการชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีการจดน้ำหนักนะคะ เพื่อให้บริษัทคิดราคาให้นะคะ ซึ่งราคาซื้อขายนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับผลผลิตในแต่ละปีนะคะ และแต่ละพื้นที่ แล้วก็สภาพของตลาดด้วยนะคะส่วนใครนะคะ ได้เท่าไหร่เขาก็จะจ่ายเงินตอนนั้นเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะได้รับเงินเป็นวันนะคะ ทุกคน ใครที่ขยันนะคะ แล้วก็เก็บผลไม้เก่งนะคะ หาผลไม้เก่ง ก็จะได้รับเงินมากนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความขยันนะคะ ทุกคน ก็สำหรับใครที่ทนงานหนักไม่ได้นะคะ ทนความหนาวไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้ไปนะ เพราะว่างานงานนี้นะคะ คือโหดจริงอะไรจริงนะคะ ทุกคนก็อย่าหาว่าไม่เตือนนะ เพราะว่าเป็นงานหนักจริงๆค่ะ แล้วก็บาง บางคนนะคะ ที่แบบไม่สู้งานเลยนะคะ ก็บางคนนะคะ ที่ไม่เคยทำงานหนักมาก่อนอย่างเงี้ย ช่วงแบบยุคแรกๆ รุ่นแรกๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไปกันเนาะ ก็คือก็จะมีคนที่แบบยังไม่รู้เยอะนะคะ แล้วก็อยากจะไปกันนะคะ มีนะคะ บางคนที่ไปแล้วแบบไม่ได้กำไรนะคะ ซึ่ง อ่า ก็คือเสียตังค์นะคะ เสียตังค์ค่าดำเนินการ ค่าเดินเรื่อง ค่าเครื่องบินอะไรพวกเนี้ย ไหนจะต้องเสียค่า อ่า ใช้จ่ายอะไรที่อยู่ที่นู่นด้วยนะคะ เขาก็ ไม่ได้กลับมาก็มีนะ อันนี้คือความจริงนะคะ คือไม่ได้กลับมานี่คืออะไร คือสมมุติว่าเขาไปนะคะ เขาใช้เงินประมาณแสน อ่ะ สม ยกตัวอย่างแค่ หนึ่งแสน นะคะ ใช้เงินไป หนึ่งแสน นะคะ พอเขาไปที่นู่น เขาก็จะหาได้ประมาณแสนกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็จะได้เหมือนได้ค่าเครื่อง ได้ค่าอะไรของเขา อ่า หักค่าเครื่องค่าอะไรของเขาไปละแสนหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็จะเหมือนหาได้เหมือนค่ากินค่าความเป็นอยู่ที่โน่นนะคะ ก็คืออยู่ได้แล้วก็เหลือเงินแค่ สองสามหมื่น แค่นั้นนะคะ ที่กลับมานะคะ ก็เหมือน เหมือนลงทุนไป คือได้ผลตอบแทนที่ผิดคาดนะคะทุกคนก็มีนะ แต่ว่าเป็นส่วนน้อยแล้วก็เป็นแค่ยุคแรกๆ แล้วก็เป็น อ่า เฉพาะคนที่แบบไม่เคยทำงานหนักนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่ไม่เคยทำงานหนักนะคะ ก็จะน่าจะไม่เหมาะนะคะ คือไม่เหมาะเลยนะคะกับอาชีพนี้นะคะ เพราะมันโหดจริงๆค่ะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการไปเก็บผลไม้ป่าเบอร์รี่นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากทราบว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ใครที่อยากจะรู้นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจนก็จะเข้ามาตอบ หรือว่าเจนอาจจะอัดคลิปถัดไปนะคะ ทำเป็นคลิปให้ดูนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ อ่า รายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ใครอยากรู้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Ikuinen Jandi.